TTM Party ขอเสนอ การบริหารจัดการแบบธุรกิจ มุ่งเน้นส่งเสริมความมั่นใจ LGBTQ+ ลดปัญหาการบูลลี่ เพราะพวกเราคือพรรคเท่าทันเท่าเทียม มุ่งเน้นส่งเสริมความมั่นใจ และศักยภาพในหลากหลายด้าน ตามโครงการสภาวิชาการ ส่งต่อประสบการณ์ให้รุ่นน้องฝึกฝนทักษะสู่การเป็นครูตามโครงการพี่สอนน้อง โครงการสานฝันเด็กจิตวิทยา เรียนรู้จิตวิทยา ลดปัญหาการบูลลี่ในสังคม นโยบายเราเลิศ เปิดพื้นที่รับฟังปัญหาของคุณอย่างจริงใจ และทำให้คุณสบายใจเมื่อได้ปรึกษาเรา เพราะทุกงานออกแบบมีความหมาย เราจึงเปิดพื้นที่ให้ทุกคนนั้นได้แสดงออกถึงศักยภาพและความสามารถ นโยบายสภาสตรีทพื้นที่ที่เหมาะกับคนที่อยากจะโชว์งาน ทั้งงานวาดและงานถ่าย และอีกหนึ่งพื้นที่ให้ทุกคนได้โชว์ทักษะด้านกีฬาของแต่ละคน โครงการสภามินิเกม พื้นที่ดีๆสำหรับคนรักกีฬา และต้องการที่จะส่งเสริมทางด้านการออกกำลังกาย
รู้ไหมมีใครเขากำลังรอเธอกับเธอ รอเธอมา together รอเธอกับเธอ รอเธอมา forever ให้เธอมาเจอหน้ากัน เพราะฉันมีแค่เธอในใจ รู้ไหมในใจฉันยังคงรอเพียงแต่เธอ รอเธอมาอยู่ตรงนี้ รอวันจะมี เธอมายืนตรงที่ใกล้ๆมาจับมือเดินอยู่ข้างๆ มาสิ้นสุดความอ้างว้างให้มันหมดจากหัวใจ รอเธอกับเธอ รอเธอมา together
อย่าลืมมา Together กับ TTM เบอร์1นะคะ
Number one นะน้องนะ
คัด เป็นแล้วตอนนี้ในคลิปพวกเราสองคนไปอยู่ไหนอะ
สงสัยพวกเราคงโดนลืมไปแล้วมั้ง
อะไรอะไรอะนี่เราก็เป็นคนถ่ายเองคนเขียนบทคนตัดต่อนะเนี่ย แล้วเขาลืมเราได้ยังไงอะอะไรวะปิ่น
นั่นน่ะสิ
เอาไงดีเอาไงดี ออกจากพรรคเลยปะออกเลย
กูต้องพูดเลยวะ
คัด